เดินไป ครับ เข้าด้านหน้านี่ครับ แต่ตอนนี้มัน ตอนนี้เก็บไปแต่มันสักพักหนึ่งมันจะทำอยู่เองธรรมชาติ อันนี้บางที่บางอันก็จะเข้าทางบน เนี่ยไปได้ด้วยครับผม ตอนนี้กำลังไอ้ทำดูด้านในได้เลยครับผม
ครับแป๊บหนึ่ง
เลี้ยงไว้ในบ้านครับ หาอาหารกินเองธรรมชาติเลยโดยไม่ต้องใจอาหารอย่างอื่นมาเสริมเลยครับ มีช่วงเวลาเก็บอยู่ช่วงเดียวครับปีหนึ่งเก็บครั้งเดียวครับเพื่อคุณภาพของน้ำผึ้ง และใหญ่ มันเลยเป็น น้ำผึ้งมัน ได้คุณภาพของ ตื่นเช้าก็ไปหากินละ
แกอย่าเอามือลูบเลยเนาะ
ครับ รอแป๊บนึงนะครับ
อ๋อป้าอันนี้อยู่
โอ้โห ครับผม
แล้วไอ้นี่มันแล้วครับไอ้เอาไปแยกจะได้ครับหางมันขายต่างหาก
หางมัน
หางมันปล่อยให้มันอยู่อันนี้นะครับ
ปลาครับปลามันอยู่ธรรมชาติแล้วเวลาเขาเก็บเกี่ยวตัดหัวหน้ามันอ่ะ เป็นธรรมชาติขนาดเลยครับ เดือน2 เดือนเนี่ยครับเนี่ย
มันหากินเองนะครับ
หา ดีมันมาอยู่ตอนนี้มันมาอันตรายกับละอ่อนกับทางคนเลย ดีมันมาอยู่ตอนนี้มันมาอันตรายกับละอ่อนกับทางคนเลย
อยู่ไกลนะครับ
อยู่ไกล ตอนนี้ปลูกทั้งลำไยทั้งอินทผลัม แล้วก็เลี้ยงผึ้งไปในตั๋วครับ เพื่อประโยชน์สองอย่าง ผึ้งนี่ก็จะอันไปเอาเกสรทั้งลำไยทั้งอินทผลัมมาเอาไว้ในฮังเพื่อได้น้ำผึ้งบริสุทธิ์ครับผม แล้วก็ช่วงเวลาตี้เอาน้ำผึ้งมันจะอยู่ช่วงเดือน 5 ครับผม น้ำผึ้งก็จะสะอาด หวานหอมครับผม แล้วแต่ว่าไอ้รังไหนตี้เขามาสะสมอาหารก่อนจะได้เยอะครับ ประมาณสัก 5 ขวดขึ้นไปถึง 10 ขวดเลยครับ บางรังนี่ได้ถึง 15 ขวดเลยครับ เลี้ยงอยู่ทั้งหมด 30 รังครับผม ปี๋ตี้ผ่านมานี่ได้ 180 ขวดครับผม มีทั้งจำหน่ายและกิ๋นเองครับผม แล้วก็น้ำผึ้งนี่ เฮาบ่จะมีก๋านใจ๊มือตี้จะบีบคั้นน้ำผึ้งครับ เฮาปล่อยมันหยดเองธรรมชาติเลย เพื่อบ่หื้อมันโดนมือเฮาครับผม แล้วก็น้ำผึ้งนี่จะเก็บไว้ได้เมินขนาดน่ะ